เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของใน IG กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ไปตามๆผมก็ได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมเอาก่อนอื่นเลยเนาะให้เรากดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-H แบบนี้นะผมเราพิมพ์ค้นหาตามกันมาเนาะอ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วผมเดี๋ยวพอได้พิมพ์ค้นหากันมาแล้วเราก็เจอเว็บไซต์นี้เลยแล้วผมก็เรากดเข้าไปก็ได้ผมกันในเว็บไซต์เนาะแล้วพอเรากดเข้ามากันแล้วที่เว็บไซต์ผมในเว็บไซต์ก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้ผมก็จะมีให้เราได้ลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะใครที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครไปได้เลยนะครับผม แล้วก็พอได้กดสมัครกันมาแล้วนะผมที่หน้าต่างเขาก็จะมีได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านกันไปเนาะแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันนะผมเรากดสมัครไปท่านี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วเราจะลงชื่องานก็ให้เรากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะครับผมแล้วกดกันไปเนาะ อ่ะแล้วพอได้เข้ามากันแล้วผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะผมแล้วกดกลับมากันได้เลยเนาะ แล้วพอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์หรือว่าลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะหน้าต่างเดิมเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมก็ได้มีบทปุ่มบริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถที่จะเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนของตอนนี้ผมให้กับเราสามารถจะทำการกันได้เนาะหรือว่าใครที่ไม่มียอดเงินแล้วจะเติมเงินก็ให้เรามากดที่ตรงนี้กันได้เลยนะผมที่เขาว่าเติมเงินเนาะ แล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะแล้วก็ได้มีช่องทางการเติมเงินให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกช่องทางการเติมเงินกันได้ด้วยนะผมเป็นแบบนี้เลยเนาะมีช่องทางทั้งสแกน QR Code นะผมทั้งโอนเงินแบบได้สลิปหรือ True Money Wallet หรือ Ang Pao Wallet หรือ Cryptocurrency หรือ Perfect Money 6 ช่องทางนี้เราก็สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ด้วยนะผมสำหรับใครที่จะเติมเงินเพื่อไปใช้การเนาะหรือว่าใครที่มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าผมหรือว่าเติมเงินเสร็จแล้วเนาะก็เรากดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราก็ได้เลยนะผมเรากดกลับมากันเนาะเราพอได้กดกลับมากันมาแล้วคราวนี้เราก็เลือกหมวดหมู่บริการที่เราต้องการจะทำการกันเนาะเราก็เลือกไปก่อนเลยผมเป็นฟอร์ม IG แล้วคราวนี้ก็เลือกหมวดหมู่เมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดไลค์ของ IG เราก็เลื่อนหาดูก่อนเนาะผมก็จะเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะผม แล้วพอเลือกไปได้ที่หมวดหมู่คราวนี้เราก็เลือกบริการกันต่อเลยเนาะเราก็กดเลือกกันไป บริการก็มีเป็นแบบนี้ผมจะเลือกเป็นอันแรกอยู่เลยแล้วกันนะผมกดไปเนาะ แล้วพอได้เลือกทั้งหมดหมู่และบริการไปได้แบบนี้แล้วทีนี้เราก็ผมก็กลับมาที่โพสต์ IG ของเรานะผมโพสต์การคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์ของโพสต์ IG เรากันมาแล้วก็ให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไว้ได้แบบนี้แล้วก็เราใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มไปเลยนะผม ก็ใส่ไปเนาะ แล้วพอได้ลิงก์แล้วก็จำนวนแบบนี้แล้วเราก็กดสั่งซื้อไปได้เลยนะผมพอใส่กันไปเสร็จแล้วเนาะกดสั่งซื้อไปได้เลย แล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วคำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะผมว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วแบบนี้เนาะถ้านี้ง่ายๆก็เป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมก็ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะ หรือว่าใครที่ผมได้สั่งซื้อกันไปแล้วแล้วอยากจะดูออเดอร์สถานะรายละเอียดเป็นยังไงผมหลังจากการสั่งซื้อเนาะเราก็สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่เขาว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะพอได้เข้ามากันแล้วเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้นะผมเขาก็จะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะให้เราได้ดูกันได้แบบนี้กันได้ด้วยเนาะอย่างออเดอร์ที่เราทำการไปสักครู่นี้จากทางเว็บไซต์เขาก็จะมีการแจ้งบอกเรามาผมสถานะแบบนี้เนาะจากเมื่อกี้ทำการไปรอดำเนินการแบบนี้เราก็รอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องไปใจร้อนหรือรีบอะไรมากมายเนาะก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมแบบนี้กันไป หรือว่าใครที่ได้กำลังรอกันอยู่นะผมหรือว่าทำการรออะไรกันอยู่แบบนี้แล้วเกิดสนใจบริการอื่นเพิ่มเติมเสริมอะไรของในเว็บไซต์ผมได้เติมบริการเป็นการเพิ่มเติมเนาะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่คำว่าบริการเนาะ พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่บริการหน้าต่างของบริการก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อเลือกดูหมวดหมู่บริการอะไรก็ได้ผมเป็นแบบนี้เลยเนาะใครสนใจที่จะทำรายการบริการไหนเพิ่มเติมก็สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาเพื่อมาทำการดูบริการกันได้หรือว่าจะเข้ามาทำการเสริมเพิ่มเติมก็สามารถที่จะกดคลิกแล้วก็เลือกดูบริการแล้วก็ทำการกันได้เลยนะผมตามแบบนี้กันไปเลยเนาะ นี่เลยหรือว่าใครนะผมที่ได้ใช้งานไปแล้วผมในระหว่างนี้เนาะกำลังทำการอะไรกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่าสั่งซื้ออะไรอยู่แล้วเกิดมีปัญหาเนาะเกิดมีปัญหาอะไรยังไงก็ตามแล้วผมในเว็บไซต์เนาะสามารถที่จะแจ้งปัญหาแอดมินได้ผมเพียงแค่เรากดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ผมแล้วก็มากดที่หัวข้อตรงนี้ผมเป็นคำว่าติดต่อแอดมินเนาะแล้วเขาก็จะขึ้นช่องทางการแจ้งปัญหากับแอดมินผมให้เรามา2ช่องทางแบบนี้เราก็สามารถที่จะเลือกช่องทางการแจ้งได้เลยเนาะจะมีช่องตัวช่วยเหลือแล้วก็ทางแล้วก็ไลน์ผมเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยเนาะแล้วช่องทางตัวช่วยเหลือนะผมหรือช่องทางไลน์ใครสะดวกช่องทางไหนในการแจ้งปัญหากับแอดมินก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยนะครับผมก็ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะ หรือว่าใครผมจะได้ใช้งานไปแล้วก็ปกติดีแล้วผมไม่ได้เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยเนาะหรือว่าใครได้ใช้งานไปแล้วก็อยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูแล้วผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ พอใครที่ได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของการแนะนำเพื่อนผมที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยแล้วผมไปกับใครที่ได้สนใจผมก็เข้ามาแนะนำเพื่อนกันได้เนาะเพียงแค่กดเข้ามาแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้แล้วผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะให้เขาได้เข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์ผมเพื่อทำการสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะตอนนี้ง่ายๆกันเป็นการแนะนำเพื่อนกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ได้แบบนี้กันไปเลยเนาะ นี่เลยแล้วผมสำหรับใครที่สนใจ หรือว่าใครนะครับผมที่ตรงนี้เนาะได้ทำการอะไรกันอยู่แบบนี้ครับผมหรือว่าผมเสริมเพิ่มเติมหน่อยเนาะสำหรับใครที่ใช้งานในมือถือนะครับผมแล้วใครใช้การทำการอะไรต่างๆในมือถือเนาะและอาจจะแบบว่าไม่ค่อยสะดวกในการค้นหาในเว็บไซต์ผมอาจจะมีช่วงแบบนั้นบ้างเนาะแล้วใครใช้งานในมือถือบ่อยๆผมในส่วนเว็บไซต์ KMM ตอนนี้ก็มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมสำหรับใครที่ใช้งานในมือถือเนาะสามารถที่จะดาวน์โหลดผมไปติดตั้งไว้เป็นเวอร์ชันแอปพลิเคชันผมไว้ไปใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะใครสนใจที่อยากจะใช้งานเป็นแอปพลิเคชันก็สามารถที่จะมาดูติดตั้งไว้บนมือถือหรือว่าแอปพลิเคชันอะไรของท่านได้กันได้แบบรวดเร็วง่ายๆกันแบบนี้กันได้ด้วยเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผม หรือว่าใครนะผมที่นี้เราก็กดกลับมาผมที่ยอดไลค์ของไอยอดโพสต์ของเราด้วยกันนะผมเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะก็ลองกลับมาเช็คดูกันดีกว่าเนาะ แล้วก็นี่เลยผมหลังจากที่เราการสั่งซื้อไปแล้วนะเราสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของ IG เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็เหมือนจะเพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแบบนี้แล้วถ้าผมก็ขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาตามกันได้แบบง่ายๆเลยผมกับเว็บไซต์ KMM-TH เนาะผมจะไปลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะผมก็ให้เข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆเนาะกับเว็บไซต์ KMM-TH เนาะขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยผมหรือว่าใครที่ได้เข้ามาทำตามกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาอะไรยังไงนะผมก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาแอดมินได้ผมบอกกลับไปได้ผมเผื่อใครที่เข้ามาใช้แล้วก็เกิดมีปัญหาจะออเดอร์ล่าช้าหรือยกเลิกอะไรยังไงนะผมสามารถที่ไปแจ้งปัญหาแอดมินได้เลยนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาแล้วเข้ามาใช้งานเนาะ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็ต้องฝากเอาไว้เดี๋ยวไปทีนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าผิดพลาดอะไรประการใดที่พูดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยผมหรือว่าดูเข้าไปแล้วหรือว่าดูกันไปแล้วแล้วเกิดเข้าใจกันอยู่แล้วแล้วก็ให้อภัยกันได้ผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ